สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า PextaxSpotmatic ตัวนี้เป็นรหัส สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ เป็นนี้นะ PextaxSpotmatic เอส พี สี่ หนึ่ง ห้า อาการฝา เปิดฝาแบตเตอรี่ไม่ได้ เจ้าของเดิมคงไม่ได้ถอดแบตเตอรี่ออก อืม เก็บไว้นานโอโคละลาย เกรงว่าจะเป็นสนิมลุกลามไปที่ body ส่วนตัวเลนส์เนี่ย ผมติดเลนส์ helicoid สภาพภายนอกไม่ดี สกรูบางตัวหลุดหายไป F ปรับกว้างสุดไม่ได้ อืม แล้วก็ตัวตัวเลนส์เนี่ย โฟกัสมันหลุดมาด้วยนะครับ อืม ก็ถ้าผมถ่ายวิดีโอ test ก่อนทำไว้อยู่ ถ้าอัพแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ อืม ต่อมานะครับตัวเนี้ย ลูกค้าเปิดฝาถ่านไม่ออกนะครับ ผมก็พยายามแล้ว ก็เปิดไม่ออกเหมือนกัน อืม ทั้งเจาะรูแล้วก็ไข คือผมไม่อยากใช้เครื่องมือหนักนะ เพราะถ้าใช้เครื่องมือหนักเนี่ย ไอตัวฝาเนี่ยมันอาจจะพังไปได้เลย ก็เลยเสนอให้ลูกค้าเปลี่ยนไปทั้งฐานอันนี้เลย อืม อันนี้เป็นของเดิมนะครับ อันนี้เป็นของที่เปลี่ยนมาสภาพมันไม่สวยสักเท่าไหร่นัก แต่คือมันเปิดได้นะ อืม อันนี้ผมแจ้งลูกค้าชัดเจนแล้วนะครับ ว่า อืม ผมมี ผมมีแค่นี้ อืม เนาะ แต่คือตัวเนี้ยเปิดฝาถ่านได้ อ่า นี่เปิดฝาถ่านได้ แต่ผมไม่มีแบตเตอรี่ test ให้ดูนะครับ แต่ แต่แบตเตอรี่ยังหาได้อยู่ แล้วก็ตัววัดแสงเนี่ยผม test กับตัว ก็คือลองจ่ายไฟกับ จ่ายไฟไปที่วัดแสง วัดแสงมันยังขยับอยู่นะ ก็คือยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ ต่อมา อ่ะ ทีนี้ผมจะ test การใช้งานเบื้องต้นแล้วกันเนาะ เพราะว่าตัวนี้ก็ CLA ไปเลย เพราะว่าตอนที่ test ก่อนจะทำเนี่ย speed พันมันไม่เปิดนะ ผมก็เลยเสนอให้จัดการไปทั้งระบบจะเคลียร์กว่า อืม ก็เลยจัดการไปทั้งระบบนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูภายนอกก่อน อืม ภายนอกล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับ สภาพสวยยกเว้นฝาตรงฐานมันเนี่ยแหละ อืม แต่มันก็ไม่ได้งอไม่ได้บุบอะไรนะ มันเป็นร่อง เป็นร่องรอยการใช้งานนะครับ การใส่ขาตั้งกล้อง อืม อ่ะ ทีนี้มา test การทำงานกัน การทำงานเนี่ย เบื้องต้นผมจะ test เจ้าตัวนับฟิล์มก่อนแล้วกัน ตัวนับฟิล์มผม test ปึ๊บ อ่ะ ขึ้นศูนย์แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ อันนี้เฟรมที่ห้า อ่ะ สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดขึ้นฟิล์มแล้วเนี่ย มันจะเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองนะ อืม เตือนว่า โอเค ตอนนี้ขึ้นฟิล์มอยู่นะ อืม ถ้ากดชัตเตอร์ไปเนี่ยปุ๊บ สีเหลืองก็จะหายไป นะ อันนี้เป็นระบบของกล้องนะ อ่ะ ต่อมาผมจะ restart ตัวฟิล์มก็กลับไปที่ศูนย์เหมือนเดิม ต่อมาดูภายในนะครับ ภายในล้างทำความสะอาดไปแล้ว อ่ะ แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้บุกันแสงให้นะครับ อืม แต่เอาของเก่าออกให้ละ อืม ส่วนตัวม่านเนี่ยมันเป็นขาวๆ มันจะเป็นคราบขาวๆ อันนี้ผมเอาออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปล้างมันนะ แต่คือเช็คเบื้องต้นแล้วเนี่ย ม่านไม่ทะลุ ม่านไม่รั่ว อืม ก็คือถ่ายได้ภาพ ได้ภาพแน่นอน ต่อมาผมจะ test เจ้าตัว timer ตอนนี้ขึ้นชัตเตอร์แล้วนะครับ อืม เห็นไหมสัญลักษณ์สีส้มขึ้นเนี่ย ขึ้นชัตเตอร์แล้ว อ่า ขึ้น timer ผมจะ test ที่ speed หนึ่งแล้วกัน มันจะได้เห็นชัดดี กดที่ตรงนี้นะครับ ถ้าไปกดชัตเตอร์มันก็จะถ่ายตามปกติ อืม ต้องกดตัวนี้นะครับ timer อ่า กดปุ๊บ timer ทำงาน อืม ทำงานนะครับ ทีนี้ตัวเช็คชัดลึกชัดตื้นเนี่ย คือตรงนี้นะครับ ดันขึ้นดันลง กลไกด้านล่างเนี่ยมันจะขยับ เวลาไปซื้อกล้องกันก็ลองเช็คดูนะครับ ต่อมา ผมจะ test เจ้าตัวปรับ ไอ เอส โอ ตอนนี้มันอยู่ที่ร้อยนะ ผมจะปรับไปที่ จะปรับไปที่สูงสุดแล้วก็ต่ำสุดนะ อันนี้ พันหก อืม ก็ดึงขึ้นนะครับ ดึง ดึงแหวนมันขึ้น แล้วก็หมุน อืม อันนี้ที่ ยี่สิบ คือต่ำสุดละ ทำงานตามปกตินะครับ ไม่ติดขัดอะไรนะ ผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ต่อมา เป็น อันนี้เป็นตัวปรับตัวจำฟิล์มนะ ก็ไม่มีอะไรมาก หมุนได้ ด้านในมีแหวนอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าไม่มีแหวนเนี่ย มันจะหมุนฟรี ไม่มีแรงหนืดนะครับ อืม อื่นๆมีอะไรอีก ตัวกอฟิล์มกลับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กดปุ่มกอฟิล์มกลับ ปุ่มกอฟิล์มกลับอยู่ตรงนี้ ถ้ากดปุ่มกอฟิล์มกลับปุ๊บ ถึงจะกอฟิล์มกลับได้นะครับ เนี่ยหนามเตยหมุน ตัวนี้ดีที่มีสัญลักษณ์จุดแดงๆเนี่ย ให้ดูว่ามันหมุนนะ เวลาเรากอฟิล์มกลับ ถ้ากอฟิล์มกลับเสร็จแล้ว ต้องการจะใช้งานก็ขึ้นชัตเตอร์ตามปกติ หนามเตยก็จะถูกล็อกนะครับ เห็นไหม อืม ต่อมา ด้านในเนี่ยกระจกที่เป็นจุดๆเนี่ยมันเป็นที่กระจกตัวนี้นะครับ อืม มันเอาไม่ออกนะ ผมไม่ ไม่อยากใช้น้ำยาที่มันแรงนะครับ จะทำให้กระจกเสียหายได้ แต่คือถ้าเกิดเราใส่เลนส์เนี่ย แล้วเอาไปถ่ายเนี่ย มันก็จะมองไม่เห็นคราบพวกนี้นะ คราบจุดๆพวกนี้ อืม ต่อมาผมจะให้ดูในวิว อ่ะ เดี๋ยวต้องปิดแฟลชก่อน อ่ะ ดูในวิวนะ อืม อันนี้คือในวิวนะครับ อาจจะมีฝุ่นที่ล้างไม่ออกบ้างนะ มันไม่ใช่ฝุ่น มันเป็นคราบอะไรไม่รู้ อาจจะล้างไม่ออกบ้างนะครับ อืม แต่คือก่อนที่จะจัดการเนี่ย มันก็มีลาอยู่ด้านนอกตรงนี้ ล้างออกไปแล้วนะ แล้วก็มีอยู่ในปริซึมด้าน ด้าน ด้านหน้านี้เลย ก็ถูกล้างทำความสะอาดไปแล้ว พวกฟองน้ำที่อยู่ด้านในก็ถูกจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมันจะไม่เป็นฝุ่น มันจะไม่เป็นฝุ่นไปติดใน ใน focus screen ส่วนใหญ่เจ้าพวก Spotmatic เนี่ย ไอตัวโฟมที่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะเสื่อมนะครับ พอเสื่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นฝุ่น แล้วก็ไปกระจุกกันอยู่ใน focus screen อืม เนาะ อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ตัวเลนเนี่ย ตัวเลนมาเป็น Helios นะครับ ตอนแรกเนี่ยโฟกัสมันหลุดออกมานะ แล้วก็ตัวพวกตัวน็อตเนี่ย เนี่ยพวกน็อตพวกเนี้ย มันบางส่วนหลุดหายไปนะครับ พอมันหลุดหายไปเนี่ย ตัว ตัวเกลียวโฟกัสเนี่ย มันก็เลยหลุดออกมา ทำให้โฟกัสไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมใส่จัดการให้เรียบร้อยหมดแล้ว อ่า พร้อมกับใส่จระบีใหม่ใน helicoil มันนะครับ มันก็จะ smooth แล้วก็ปรับจูนพวกโฟกัสให้แล้วนะครับ อืม ส่วนเลนจะเป็นจะเป็นขนแมว จะเป็นขนแมวชิ้นหน้านะ อืม มีฟองน้ำอยู่ในนี้ด้วย เห็นไหม เป็นจุดๆ ไม่ใช่ฝุ่นนะครับ เป็นฟองน้ำ เป็นฟองอากาศที่อยู่ใน ในชิ้นแก้ว อืม อาจจะมีคราบนิ้วมือผมนิดหน่อย เดี๋ยวจะล้างให้อีกทีนะ มันเป็นแค่ภายภายนอกนี้นะครับ อืม แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือ ผมว่าสามารถใช้ถ่ายได้สบายๆ อืม โฟกัสตรงนะครับ ผม test แล้วนะ อันนี้ test กับตัวกล้องแล้ว อืม อื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ตัวกล้องก็ พร้อมใช้งานนะครับ พวกโฟม เอ่อ ซับแรงกระจกเนี่ย ติดใหม่ไปให้นะ เดี๋ยวผมจะ ติด บุกันแสงไปให้อีกทีหนึ่ง อืม โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ผมขอจบคลิปวิดีโอ test เจ้า Spotmatic ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ